มาแล้วมาแล้วรอนานไหม
หนูกับพี่ดาวนั่งรอน้าจนอิ่มทิพย์แล้วเนี่ย
พอดีเข้าห้องน้ำนานไปหน่อย
มาค่ะมาค่ะเดี๋ยวเรารีบกินข้าวกันเถอะหนูหิวจะแย่แล้วเนี่ย แม่ค้าจ๊ะ ไข่ฟองละกี่บาทอะจ๊ะ
สิบบาทจ้ะ
ฉันมีเงินอยู่แค่เนี้ยจ้ะช่วยลดให้ฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้หรอกจ้ะ แค่นี้ก็จะไม่เห็นกำไรอยู่แล้ว
เกตเกต นั่นใช่แม่บ้านคนใหม่ของบริษัทเราปะ ใช่ใช่เขามีเรื่องอะไรกันอะ
แม่ค้ามีอะไรกันเหรอ
ก็เมื่อกี้แม่บ้านเขามาขอซื้อไข่ต้มฉัน แต่เขามีเงินแค่ห้าบาท และฉันจะขายให้ได้ยังไง
ฮัลโหลแม่ ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะ หนูสบายดีจ้ะ อาหารที่เนี่ยอร่อยมากเลย หนูกินอิ่มทุกมื้อเลยจ้ะ จ้ะแม่
แม่บ้านจ๊ะ เดี๋ยวช่วยเอาขยะที่โต๊ะไปทิ้งให้ฉันหน่อยสิ พอดีมันเต็มแล้วอะ
ได้สิจ๊ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้นะ
ฉันว่ากินคนเดียวมันไม่อร่อยหรอกนะ
อ๋อ ฉันกินคนเดียวจนชินแล้วล่ะค่ะ
ไปนั่งกินกับพวกเราเถอะ จะได้ไม่เหงา
จะดีเหรอคะ
อืม ดีสิ ไป
ไปไปกินด้วยกัน
ค่ะ
ไป
นี่นั่งเลยนั่งเลย กินด้วยกันหลายๆคนเนี่ยถึงจะอร่อย
เอ่อ จะดีเหรอคะ อ้าวทำไมล่ะ เป็นอะไรหรือเปล่า คือฉันเป็นแค่แม่บ้านนะคะ จะให้มานั่งกินข้าวกับพวกคุณ ฉันว่ามันจะดูไม่ดีนะคะ
ผมก็เป็นแค่รปภพวกเรายังนั่งกินข้าวด้วยกันอยู่เลย อยู่ที่นี่พวกเราไม่ได้แบ่งแยกชนชั้นกันหรอกครับ
ทุกคนไม่ว่าตำแหน่งไหนก็เป็นเพื่อนกันได้ทั้งนั้น หรือว่าคุณไม่อยากเป็นเพื่อนกับพวกเราหรอ
เปล่านะคะ ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่า เออ
เธอเลิกคิดมากเถอะ นั่งลงได้แล้ว
คือว่าฉันคงไม่มีเงินมาจ่ายค่ากับข้าวอาหารกับพวกคุณหรอกค่ะ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลย เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง คิดซะว่าต้อนรับแม่บ้านคนใหม่
ใช่ ใช่ไหมดาว
ใช่ค่ะ กินข้าวด้วยกันหลายๆคนน่ะมันอร่อยกว่านะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวคุณแนทอยู่ที่นี่เองเหรอครับ ผมก็เดินตามหาทั่วบริษัทเลย
เมื่อกี้คุณเรียกแม่บ้านว่ายังไงนะคะ
นี่พวกคุณไม่รู้จักคุณแนทกันเหรอครับ
ว่าไงนะครับ คุณช่วยอธิบายให้พวกเราเข้าใจหน่อยได้ไหม
ได้ครับ นี่คือคุณแนทลูกสาวของท่านประธาน คนที่จะมาเป็นหัวหน้าคนใหม่ของพวกเรายังไงล่ะครับ
ฮะ ลูกสาวท่านประธาน
ลูกสาวท่านประธาน
นี่คุณอ้น คุณทำแผนฉันแตกหมดแล้วเนี่ย ลูกสาวท่านประธานปลอมตัวเป็นแม่บ้าน ให้ฉันเล่นบทนี้ต่อหน่อยก็ไม่ได้อะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณแนทถึงว่าล่ะทำไมให้ผมไปยืมชุดแม่บ้านมาให้
เดี๋ยวพวกเราไปนั่งแยกโต๊ะก็ได้ค่ะคุณแนท
ทำไมล่ะ ก็พวกคุณเป็นคนบอกฉันเองนี่ ว่าไม่ว่าตำแหน่งไหนก็เป็นเพื่อนกันได้ หรือว่าพวกคุณไม่อยากเป็นเพื่อนกับฉันแล้ว
ไม่ใช่นะคะ คือ ถ้าก่อนหน้านี้พวกฉันทำอะไรไม่ดีไปต้องขอโทษด้วยนะคะ
ผมด้วยนะครับคุณแนท
ฉันด้วยค่ะ
จะขอโทษกันทำไมล่ะคะ ไม่ได้มีใครทำอะไรผิดซะหน่อย ที่ฉันปลอมตัวมาเป็นแม่บ้านเนี่ย ก็เพราะว่าอยากจะรู้ว่านิสัยใจคอของพนักงานอะเป็นยังไงก่อนที่จะเข้ามาบริหารนะคะ แต่ว่าพวกคุณผ่านฉลุยเลยนะคะ ฉันดีใจจังเลยค่ะ ที่บริษัทของเราเนี่ยมีแต่คนที่ใจดีแล้วก็มีน้ำใจ อย่างนี้ค่อยมีแรงเพิ่มโบนัสหน่อยค่ะ เอางี้ดีกว่าค่ะ เรามากินข้าวกันดีกว่า คุณอ้น คุณก็มากินข้าวด้วยกันนะคะ นั่งเลยค่ะ
ขอบคุณครับคุณแนท
สั่งได้เต็มที่เลยนะคะ วันนี้แม่บ้านคนใหม่เลี้ยงเองค่ะ
ขอบคุณค่ะ